อัลเดเกรฟอร์มโหดขึ้นโพเดียมแรกในศึก MotoGP สวัสดีแฟนๆ BK8 g e s i n i Racing นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นไปแล้วฮะในรอบ main race ของ French Grand Prix ครับ ที่สนามเลอมังครับ ซึ่งเป็น MotoGP สนามที่ 6 ในซีซั่นนี้นะครับ โดยอันดับหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์เลยครับ เพราะว่าคนที่เข้าอันดับหนึ่งเนี่ยฮะก็เป็นนักบิดเจ้าถิ่นครับอย่างโจฮันซักโก้ครับนะเข้าเป็นอันดับที่ 1 ครับ อันดับ2เนี่ยเป็นมาร์คมาเกสครับแล้วก็อันดับ3ถือว่าเซอร์ไพรส์ครับเป็นเจ้าหนูเฟอร์มินอัลเดเกรนะครับที่เก็บไป 16 แต้มด้วยการจบเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 3 ครับ แล้วก็นี่เป็นโพเดียมแรกในฐานะนักบิดรุ่นใหญ่ MotoGP นะครับ ในรอบ sprint race เนี่ยอัลเดเกรก็เข้าเป็นอันดับ 3 ครับ ได้ขึ้นโพเดียมรอบ sprint race มาแล้วครับ แล้วก็รอบ main race เนี่ยอัลเดเกรก็เก็บอันดับ 3 ได้ แล้วก็ได้คะแนนไปอีก 16 แต้มครับทำให้ตอนนี้ครับอัลเดเกรก็เก็บแต้มต่อเนื่องนะฮะขึ้นมาอยู่อันดับ 8 ครับในตารางคะแนนรวมครับตอนนี้เนี่ยมี 48 แต้มไปแล้วนะครับก็ถือว่าผลงานดีเลยครับแม้ว่าจะเป็นนักบิดชาวสเปนเนี่ยแต่ว่าสนามเลอมังสนามฝรั่งเศสเนี่ยอัลเดเกถือว่าโดดเด่นสุดนะครับในสนามนี้เลยด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยขึ้นมาขับ MotoGP ปีแรก แล้วก็ได้โพเดียมได้ที่3นะทั้ง sprint race แล้วก็ main race นะครับส่วนตารางคะแนนรวมครับผู้นำยังเป็นมาร์คมาเกสครับก็เข้าเป็นที่ 2 ครับเก็บเพิ่ม 20 แต้ม ตอนนี้ก็มี 171 แต้มครับส่วนที่น่าเสียดายครับก็คือคู่หูของอัลเดเกครับอย่างอเล็กมาเกสสนามนี้เนี่ยเจ้าตัวไปพลาดท่าล้มนะครับทำให้แข่งไม่จบไม่เข้าเส้นชัยก็ทำให้แต้มเนี่ยหยุดอยู่ที่ 149 คะแนนเท่าเดิมนะฮะแต่ว่าก็ยังอยู่อันดับ 2 ครับเป็นรองเพียงแค่พี่ชายในตารางคะแนนรวมอยู่นะครับถือว่าผลงานของทีม BK8 เกซินี่สนามที่ 6 นี้ที่เฟรนช์กลางปีเนี่ยยอดเยี่ยมครับนักบิดอย่างอเล็กเก็บแต้มได้ใน sprint race แล้วก็อัลเดเกรเนี่ยก็ขึ้นโพเดียมครั้งแรกทั้ง sprint race แล้วก็ main race เลยนะครับก็เดี๋ยวว่ากันต่อครับเดี๋ยวสนามต่อไปนะครับสนามที่ 7 ครับก็จะข้ามไปแข่งขันกันที่ประเทศอังกฤษครับที่สนามทิสซ็อกกลางปี of the United Kingdom นะครับในวันที่ 23 พฤษภาถึง 25 พฤษภาก็พักกันประมาณ 2 สัปดาห์ครับและเดี๋ยวรอเชียร์นักบิด BK8 เกซินี่กันต่อให้เก็บแต้มให้ทำแต้มเรื่อยๆ แล้วก็ให้ลุ้นแชมป์โลกไปยันสนามสุดท้ายเลยนะครับก็ฝากเอาใจช่วยนักบิด BK8 GresiniRacing กันด้วยนะครับ